วันนี้นะคะ หนูนะคะก็จะมา รีวิวแปรงสีฟันกับยาสีฟันนะคะ ซึ่งมันแบบน่ารักมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ อยู่ข้างหลังคณะนะคะ จ้าดาว นี่ค่ะ นี่สวยไหม
สวยค่ะ
เราดูกันเลยนะคะ กี่บาทนะ
จำไม่ได้อ่ะ น่าจะประมาณ60กว่าบาท
60 กว่าบาทนะคะ
เป็นยาสีฟันยี่ห้อฟูคาลิว ลายเจ้าหญิงโซเฟีย
อันใหญ่ไหมคะน้องๆดูสิ นี่
ให้เห็นชัดๆหน่อยค่ะ
ค่ะ
กลับด้าน ต้องหมุนอีกด้านหนึ่ง อ๋อ
ใหญ่ไหมคะ ใหญ่มากๆเลย
จะใช้หมดไหมคะเนี่ย
หมดสิน้องๆอันนี้ก็จะเป็นมินเนี่ยนน่ารักน่ารัก นะคะ
แปรงสีฟันยี่ห้ออะไรคะ รู้ไหม
พลิน
ยี่ห้อคอนเกต
ยี่ห้อคนเกต
ใช่
ยี่ห้อคนเกตนะคะ
แปรงสีฟันนี้มันดียังไงคะ
อ๋อ มันดีมากค่ะ เพราะมันสามารถติดกับเสาได้ค่ะนี่
เพราะมันมีจุ๊บใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เอาไว้ติดกับกำแพง กับผนังห้องน้ำ
แต่ตอนนี้คณะเก็บไม่ได้นะคะ อันนี้ คนถ่ายคลิปอยู่ก็คือแม่นะคะ ต้องให้แม่นะคะ ถ่ายให้ค่ะ แล้วต้องให้แม่แกะด้วยนะคะ เพราะว่าคณะเนี่ยแกะไม่ได้เลยค่ะ
ทำไมชื่อคณะ
ฮะ
ทำไมชื่อคณะ
เปลี่ยนชื่อไง วิธีการแกะนะคะ ก็ต้องแกะแบบนี้ค่ะ แต่คณะไม่รู้วิธีแกะนะคะ นี่ค่ะ
แพ็คคู่เลยในราคา
ใช่ค่ะ น้องๆคิดว่า คณะชอบอันไหนคะคิดว่าชอบอันไหนคะ
มีมินเนี่ยนกี่สีคะ
ฮะ
มีมินเนี่ยนกี่สีคะ
สองสีค่ะ
สีอะไรบ้างคะ
มีสีน้ำเงิน เอ้ยอ๋อสีน้ำเงินได้แหละมีสีน้ำเงินแล้วก็สีเหลือง คิดว่าคณะชอบอันไหนคะ
น้ำเงิน
น้ำเงินเหรอคะ คำตอบก็คือ ผิด เพราะว่า คณะเนี่ยจะบายให้นะคะคณะเนี่ยชอบสองสีแล้วค่ะสวยมาก
ไหนตรงไหนที่ใช้ติดกำแพง
อ๋อ นี่ค่ะ
หันหน้ามาทางกล้องสิ
ตรงนี้
อ๋อ
เดี๋ยวคณะจะ
ไม่ติดหรอก เพราะว่ามันเป็นกำแพงธรรมดา มันไม่มีน้ำ
ต้องเอาน้ำมาลูบอะ
พอยัง จบยัง
ยัง
ลาได้แล้วเมื่อย
ตอนนี้นะคะแล้วก็แกะครบ แล้วค่ะ ครบมากเลยค่ะ อุปกรณ์ของเราก็จะมีแป้ง
ยาสีฟัน
เดี๋ยว
ยาสีฟัน
อะไรเอ่ย
ยาสีฟัน
อะไรเอ่ย ไม่ใช่ค่ะให้ตอบภาษาอังกฤษ ยาสีฟันภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรคะอะไรเอ่ย
อะไรอ่ะ
อะไรเอ่ย
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ ยาสีฟันภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไร เรียกว่าอะไรคะ
น้องๆนะคะควรจะไปเรียนหนังสือมากๆเลยนะคะ
ทำเพราะอะไรอะทำไมน้องๆต้องไปเรียนหนังสือมากๆ
เพราะว่าไม่รู้เห็นไหมไม่เคยไปเรียนเนี่ย คณะ อยากจะต่อยทุกคนมากเลยค่ะไม่ยอมเรียนหนังสือเนี่ยไม่รู้เลยเนี่ย
พอยังอ่ะ
แป้งละแป้ง แป้งภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษ
Blush อืมอันนี้ไม่รู้แฮะ ยา medicine สี color ฟัน teeth medicine color teeth ยาสีฟันตรงตัวเลย พอยังอ่ะเมื่อยอะเนี่ย
เดี๋ยวคณะนะคะ ก็จะ อธิบายให้น้องๆฟังนะคะ ว่าน้องๆนะคะ ถ้าอยากได้นะคะก็ไป